นี่คือปลานิลนะครับ
นินนิน นินโคตรใหญ่
เอาเลยครับเอาเลยครับขอถ่ายรูปด้วย เอาเลยครับ
ตัวใหญ่มาก
โอ้ คุณพี่ถ่ายไม่ทันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมก็ตั้งยอมโหดกับตอนเอ็กเซเตอร์ วันนี้เราก็มีภารกิจหาปลานะครับ ตอนนี้น้ำท่วมก็เริ่มจะหายแล้วครับนี่ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปกัน ปลา บอ หาย โอเคว่ายไปดูแล้ว ปะตัง ไปยัง ไปยัง
ตาย ตายแล้วครับ
ไปยัง มันจะยังมันจะพุ่งมา โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขึ้นไปดูแล้ว
นี่คือปลานิลนะครับ
นินนิน นินโคตรใหญ่
เอาเลยครับเอาเลยครับขอถ่ายรูปด้วย เอาเลยครับ
ตัวใหญ่มาก
โอ้ คุณพี่ถ่ายไม่ทันนะครับ อ่า
ปลาตัวใหญ่นะครับ
โอเคพี่ขอบคุณครับ
ปลานิล
ได้ครับ ทางนั้นเลยเฮ้ยชนชนชน เอาลงน้ำพี่เอาลงน้ำปลามันถึงตายออก
ก็ในเท้าเกียร์
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงจะตก เนี่ยปักใหญ่
ก็คือตรงนี้ก็คือเริ่มเห็นส่วนของถนนแล้วนะครับ นี่นะคะคือระดับน้ำนะครับ ตอนนี้คือระดับของน้ำ
อ่า
ดูครับดูปลาครับท่าน อ่า โอ้มันวิ่งหนี
มันมาติดมูนะ โอ้พูดอ่ะปักใหญ่อ่ะ
ครึ่งถังแล้วครับ ครึ่งถังสีแล้ว อ้าวมันหายไปไหนพี่มัน ตัวเล็กๆครับเอาไปทอด
มาติดมูมาติดมู
อืมเดี๋ยวจอกรถเสียบแจกครับเลย
โอ้ไปได้เก็บไปใส่น้องเนี่ย เดี๋ยวว่าบ้างเนี่ย
นั่นน่ะมัน กินลงนอน
อีกสองตัว พูดเหรอไหนอันนั้นพูดเหรอ มึงในถังนี่ครับ อันนี้ อยู่ในรถคุยครับ ไม่หลาย <laughs> หลายอยู่
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวน้ำเข้าตา
มันก็ตายเหรอครับ
ใช่ค่ะ เจอแบบไม่ภาพ สองที่ สอง
ทั้งป่ามันจะเพียง พอพอ พอ อันนี้ตะเพียนหวาอยู่นู่นมีตะปนินหวา
โอเค
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจอมโหดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ